สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงของคนราศีธนู ประจำเดือนเมษายน 2564 ราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 15 มกราคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีธนูนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรก การงานของชาวราศีธนูในเดือนเมษายน ในเดือนนี้ดวงการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างหนักนะคะ คุณมีโอกาสได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์พิเศษ ซึ่งค่อนข้างยาก และบรรยากาศในที่ทำงานก็ไม่ค่อยดี มีโอกาสมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงาน หัวหน้างานและลูกน้องทำให้มีโอกาสสูงที่โปรเจกต์พิเศษและงานต่างๆ จะไม่สำเร็จตามแผนที่วางไว้ แถมคุณยังโดนไหว้วานให้ช่วยงานของคนอื่นอีก เป็นอีกเดือนที่ชาวธนูต้องใช้พลังในการทำงานเยอะมากค่ะ ช่วงเดือนนี้ถ้าชาวธนูคนไหนจะหาความรู้เพิ่มเติม โรงเรียนเพิ่มเติมก็สามารถทำได้ ถือว่าเป็นช่วงที่เรียนและจะเข้าใจง่าย แต่ต้องแบ่งเวลาดีๆนะคะ ชาวธนูที่สมัครงานไว้หรือรองานอยู่ช่วงเดือนนี้โอกาสได้งานค่อนข้างน้อยมากค่ะ แต่สามารถหางานทำเสริมระหว่างรองานได้นะคะ ส่วนชาวธนูที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้ตัวธุรกิจค่อนข้างมีปัญหา ปัญหาส่วนใหญ่มาจากคนไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือลูกน้อง แต่ปัญหาทุกๆอย่างคุณยังสามารถจัดการได้ เพียงแต่คุณต้องค่อยๆแก้ไปทีละปัญหานะคะ และยังดีคือยังมีคนคอยให้คำแนะนำและช่วยเหลือคุณค่ะ การเงินของชาวราศีธนูในเดือนเมษายน ในเดือนนี้ดวงการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างฝืดเคืองค่ะ รายจ่ายเยอะมากทั้งรายจ่ายประจำในเดือนนี้ที่เข้ามาพร้อมๆกัน รายจ่ายฉุกเฉินที่จ่ายไปกับการดูแลคนในครอบครัว ประกอบกับจะมีคนสนิทมาหยิบยืมเงิน แต่ว่าถ้าคุณบริหารการเงินดีๆ ตั้งแต่ต้นเดือน การเงินก็จะฝืดเคืองน้อยลงนะคะ ความรักคนมีคู่ของชาวราศีธนูในเดือนเมษายน ในเดือนนี้ดวงความรักความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะ อาจมีเรื่องของคู่คุณที่ทำให้คุณคิดมากหนักใจถ้าคุณปล่อยวางตรงนี้ได้ หรือปรับความเข้าใจกันได้ ความสัมพันธ์ก็จะพัฒนาไปในทางที่ดีค่ะ ความรักคนโสดของชาวราศีธนูในเดือนเมษายน ในเดือนนี้คนโสดมีเกณฑ์มีคนเข้ามาจีบเข้ามาพูดคุย ขอแค่คุณลองเปิดใจดูนะคะ ใช้เวลาในการศึกษาสักระยะเพื่อหาคนที่จริงใจค่ะ สุขภาพอยากให้ชาวราศีธนูระวังเกี่ยวกับกรดไหลย้อนแล้วก็โรคกระเพาะ ถ้าชาวราศีธนูได้มีโอกาสทำบุญอยากให้ทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคให้โรงพยาบาลนะคะ อันนี้เป็นการทำนายดวงคร่าวๆของชาวราศีธนู ประจำเดือนเมษายน 2564 ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ